ได้รับความมั่นใจได้รับการบริการที่ดีมากครับก็ขอชมเชยว่าพนักงานต้อนรับอย่างดีมากแล้วมีรถให้เลือกนะฮะคุณภาพหลายคันและรถสวยๆ สวัสดีครับ ผมผู้ใหญ่จรัญทัศวงศ์นะครับอยู่เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสามตำบลทับหลวงอำเภอบ้านไร่อุทัยธานีเราก็ได้ติดตามดูรถในทาง Facebook นะฮะพอดีมาเจอ Admire นะครับตอนแรกก็ไม่มั่นใจนะเราก็มาตามที่อยู่ที่เราได้รับที่จรัญสนิทวงศ์แปดสิบเก้าเนี่ยใกล้ๆสถานีรถไฟฟ้าบางอ้อพอมาถึงแล้วนะครับก็สร้างความมั่นใจให้เรานิดนึงก็คือหนึ่งการบริการนะครับแล้วก็เรื่องราคา นะครับก็ขอรับประกันได้ว่าเราอยู่ต่างจังหวัดนะครับออกมาออกรถที่กรุงเทพ นะครับบางทีนะเราได้ส่วนลดในราคาที่ถูกกว่าต่างจังหวัด อย่างเช่นวันนี้ผมออก Mazda สอง ตัวนี้ปี สองพันสิบสอง นะครับก็ดูสภาพนะครับสวยงามนะครับรูปทรงก็คือเหมาะ สำหรับงานไม่สมบุกสมบัน นะครับก็ดูแล้วหนึ่งราคาเป็นกันเองคุยกันได้ นะครับก็ขอรับรองว่า ถ้าท่านมีปัญหานะครับมาใช้บริการที่ Admire นะครับซึ่งผมเองได้รับบริการไปแล้วก็จะแนะนำนะครับในส่วนที่ลูกค้าที่สนใจ นะครับเพราะว่าเห็นมี ลูกบ้านหรือเพื่อนบ้านถามอยู่ว่าให้ผู้ใหญ่ออกมาก่อนนะครับผมก็เลยได้โอกาสนะครับโอกาสนี้ก็จะฝากจะไปประชาสัมพันธ์ให้ด้วยนะครับก็ขอบคุณมากครับทีมงานที่ให้การบริการนะครับขอรับรองครับคุณภาพครับขอบคุณครับ